สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือน เออขอโทษค่ะ ประจำราศีกรกฎเนาะ ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ นะแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มนะขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อ่าวันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานนะคะ การเงินเนาะชีวิตคู่คนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดสนิทในด้านสุขภาพนะคะ โชคลาภว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้าง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกหรือเตือนอะไรกับคุณในเดือนนี้นะ ขอหมออธิษฐานจิตเปิดไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่ค่ะ อันดับแรกในเรื่องการงานเรามาดูกันเลย ช่วงนี้นะคะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนิดนึงถ้าในด้านการงานนะคะ เพราะบางทีมีโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆที่เข้ามา หรือว่าตกลงเซ็นสัญญาอะไรมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะประสบความสำเร็จ ให้คุณเคลียร์ความรู้สึกในใจหรือบางครั้งไปนั่งสมาธิสักนิดนึงนะคะ เพื่อสมองจะได้ปลอดโปร่งถ้ามีความคิดไอเดียในด้านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าเป็นการที่จะต้องพบปะพูดคุยหรือเจรจาการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง อาจจะมีข้อตกลงหรือการลงมือขึ้น แต่ต้องดูลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อยที่หมอบอกนะคะ การเซ็นสัญญาเนาะอ่านรายละเอียดให้รอบคอบจะได้ไม่โดนเอาเปรียบในบางครั้งบางกรณีอาจจะมีการเอาเปรียบบ้างเล็กๆน้อยๆที่หมอบอก ก็ต้องเลือกให้ดูสิ่งเหล่านี้นะคะ ที่หมอบอกหรือคุณมองเห็นสัจธรรมมากขึ้น ในด้านของการทำงานคือเรียนรู้ใจคนหรือว่ารู้หน้ารู้ใจคนมากขึ้นหรืออ่านอ่านใจอ่านเขาออกเนี่ยอาจจะมีเซนส์ในด้านของการงานที่อาจจะเจอคนที่มันดีหรือว่าบางครั้งเรารู้ว่าคนไม่ดีเราอาจจะเลือกปล่อยผ่านหรือว่ามีการติดต่อพูดคุยบ้างเล็กน้อยนะสิ่งที่หมอบอกจะประสบความสำเร็จในนานนะคะมีโอกาสลงทุนชิ้นโปรเจกต์งานใหญ่ๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดลงทุนจะทำผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างมีโอกาสที่จะมีการเซ็นสัญญาหรือการร่วมหุ้นนะคะที่หมอบอกเนาะไปในทิศทางที่ดีค่ะแต่ทำอะไรอย่าเพิ่งผลีผามใจร้อนไม่ได้ต้องใจเย็นๆวินิจฉัยตัวเองก่อนว่าเราพร้อมหรือเราสะดวกไหมถ้าเราสะดวกเราชอบตรงใจเราตรงโปรเจกต์เราแล้วค่อยลงมือทำที่หมอบอกนะคะแต่จะเจอคนเสนองานที่ดีนะสิ่งที่หมอบอกมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องมีการดูแลหรือ support กันมากขึ้นเพราะอีกคนนึงอาจจะยุ่งเรื่องการงานไม่มีเวลาจะดูแลคนในบ้านบุตรธิดาหรือว่าแม้กระทั่งภรรยาสามีอาจจะทำงานนอกบ้านจนยุ่งจนลืมคนในครอบครัวก็ได้มีเวลาว่างหาเวลาว่างไปเที่ยวหรือว่าพักผ่อนหย่อนคลายกันนะคะช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้ที่หมอบอกถ้ามีเวลานะคะพากันไปท่องเที่ยวหรือว่าไปตากอากาศบ้างที่หมอบอกมันก็จะเป็นการดีช่วยหนุนนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาเนาะอ่ามาดูสำหรับคนที่ โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในไพ่ขึ้นมาก็คือ อาจจะมีคนที่รอหรือว่าเขาถูกใจเราแต่เราอาจจะยังมองมองผ่านหรือมองข้ามหรือรู้สึกดีๆกับเขาแต่ยังไม่จบตกลงปรงใจที่จะพูดคุยกันแบบชัดเจนก็ได้ในไพ่ใบนี้ยังมีอารมณ์ย้ำคิดหรือว่ายังมีความคิดความกลัวหรือว่าเจอเคยเจออดีตเคยเจอคนเจ้าชู้นอกใจมา ก็อาจจะมีความกังวลที่คบหรือรักๆเลิกๆหรือลักษณะประมาณถ้าเกิดคบแล้วประเดี๋ยวประดาวปุ๊บปั๊บอาจตัดสินใจ เขาเรียกอะไรนะฉับพลันปุ๊บแล้วบางทีมันไม่ตรงใจเราเราอาจจะถอยมาก็ได้หรือเราเบรกตัวเราเองที่หมอบอกดูคนค่อยๆดูใช้เวลาที่หมอบอกนะคะรักและเคารพตัวเองก่อนสิ่งดีๆมันก็จะตามเข้ามาความรักเราไม่ต้องไปวิ่งหามันเดี๋ยวมันจะเป็นฝ่ายวิ่งหาเราเองมาดูสำหรับด้านคนโสดค่ะ ถ้าเกิดคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบทำบุญนะคะหรือปฏิบัติธรรมเหมือนกันก็ได้หรือพูดคุยไปในทางที่มีธรรมะสักสอดแทรกหรือว่าสอนหลักธรรมหรือว่าเป็นคู่คิดในด้านของการงานหรือการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นคนที่เข้ามาไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวังผลตอบแทนแต่เป็นคนที่ให้ด้วยใจให้ด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะคะเป็นคนที่มาเพื่อ support เราจริงๆนะคนคนนี้ที่หมอบอกอายุอานามอาจจะไล่เลี่ยกันหรือว่าใกล้เคียงอาจจะมากกว่ากันห้าปีก็ได้อย่างต่ำที่หมอบอกนะคะมันเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายในไพ่ใบนี้แต่จะเจอคนดีที่มีศีลเสมอกันหรือว่าเขาผ่านความรักที่เรื่องราวในอดีตมาแล้วเป็นคนที่ ปลดปล่อยความรู้สึกความเครียดความกังวลเขาก็จะเริ่มต้นได้ใหม่ที่มันดีขึ้นนะคะที่หมอบอกเนาะมาดูในด้านของโชคลาภการเงินอาจจะได้มาจากสถานที่การทำงานนะคะการทำงานในออฟฟิศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคที่หมอบอกนะคะหรือบางคนไปปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระหรือไปนั่งกรรมฐานในวัดวาอารามหรือไปทำบุญเนี่ยค่ะการการทำความสะอาดวัดก็ได้ที่หมอบอกอาจจะเสริมบุญบารมีในเรื่องการงานการเงินให้ดีมากขึ้นที่หมอบอกนะคะหมั่นทำบุญเยอะๆแล้วมีโอกาสคุณก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้านสวดมนต์ไหว้พระได้ในกรณีนี้หรือบางคนบางกรณีนะคะที่สูญเสียญาติพี่น้องไปแบบฉับพลันเนี่ยในไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือหมอต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับการจากลาหรือเป็นป่วยโรคลาวร้ายๆที่รักษาไม่หายหรือยืดเยื้อมาอาจจะต้องรักษาหรือดูตัวเองนิดนึงแต่จนถึงวาระสุดท้ายเขาต้องไปก็หมั่นสวดมนต์ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลนะคะใส่ข้าวปลาอาหารให้เขาใส่บาตรไปนิดนึงนะคะจะได้เป็นสิ่งดีกุศลผลบุญจะได้นำพาให้เขาประสบพบความเจริญเนาะ มาดูในด้านสุขภาพร่างกายนะคะระวังการปวดฟันนะคะลิ้นอักเสบนะคะหรือว่าเหงือกอักเสบก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือว่าข้อมืออาจจะมีเกี่ยวกับข้อด้านกระดูกนะคะหรือระบบภายในร่างกายลำไส้ปอดกระเพาะได้หมดเลยที่หมอจะเตือนนะคะหรือการปวดศีรษะก็ได้ข้างหนึ่งหรือเป็นไมเกรนที่หมอบอกนะคะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะ ใครที่มีความคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนนะคะปลดหนี้หมดสินนะคะธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะขอให้เจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศ ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิจการการงานนะคะทำอะไรไม่ต้องรีบร้อนขอให้ใจเย็นๆแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ